สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนกีฬาต่างชาติมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ ก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ กับประเด็นเจ้าภาพซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง อย่างกัมพูชา กับประเด็นกีฬากุนขแมร์ของพวกเขาที่พยายามดันเข้าสู่ซีเกมในครั้งนี้ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าประเด็นเจ้าภาพที่เปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์และกล่าวอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย จนถึงตอนนี้ก็มีประเด็นเกิดขึ้นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำกล่าวอ้างของเจ้าภาพว่าไทยได้ยินยอมเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์แล้ว รวมถึงมีภาพใบประกาศที่หลุดออกมาด้วยครับ ที่ทางฝั่งกัมพูชาแต่งตั้งครูมวยไทยท่านหนึ่งให้เป็นประธานกีฬากุนขแมร์ของประเทศไทย ซึ่งโดยภายหลังก็มีข่าวทางฝั่งไทยนะครับ ออกมาปฏิเสธทุกข่าวที่เจ้าภาพกล่าวอ้างครับ แต่ประเด็นร้อนล่าสุดก็คงจะเป็นประเด็นที่ทางค่ายกุนขแมร์ของกัมพูชาครับ ที่ได้เอาตราครุฑไปทำโลโก้ค่าย และก็เอาไปทำกางเกงออกมาจำหน่าย ซึ่งลายเส้นของครุฑนั้นมีความคล้ายกับตราครุฑที่เป็นตราแผ่นดินของไทยอย่างมากครับ จนสร้างความไม่พอใจให้กับชาวไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องดูว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยจะมี action อย่างไรบ้าง เพราะการกระทำแบบนี้มันเกินไปจริงๆครับ สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของชาวอาเซียน สำหรับกีฬากุนขแมร์บางชาติก็เริ่มมีความลังเลเกิดขึ้นแล้วนะครับ ว่าจะมีการส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกมครั้งนี้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวหรือเวียดนาม ซึ่งแอดก็ได้ไปรวบรวมคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกับชาวลาว เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวล่าสุด มาให้เพื่อนๆรับชมรับฟังในคลิปนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก คอมเมนต์ว่า เราควรเลิกส่งนักกีฬาเข้าร่วมซีเกม ฉันคิดว่ารัฐบาลสิ้นเปลืองเงิน เพื่อซื้อความสำเร็จที่ไร้ประโยชน์และการพัฒนา เราควรเน้นส่งนักกีฬาในประเภทสากลเพิ่มมากกว่านี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า มันจะดีกว่าถ้าเราไม่ส่งเข้าร่วมการแข่งขัน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ เราควรปล่อยให้อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งอุษาคเนย์แข่งโดยลำพัง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ความเป็นจริง แม้ว่าเวียดนามจะส่งเข้าร่วมการแข่งขัน แต่เวียดนามก็คงโดนเอาเปรียบโดยเจ้าภาพอยู่ดี และเราก็จะไม่ได้เหรียญ ดังนั้นเวียดนามควรมองข้ามซีเกมครั้งนี้ไป ไปเข้าร่วมรายการที่ได้มาตรฐานดีกว่า คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เขมรมักจะไม่สนใจกติกาของชาวโลกอยู่แล้ว พวกเขาไร้ความคิดที่จะผลักดันกีฬาของพวกเขาให้โด่งดัง และนี่คือวิธีที่พวกเขาใช้มัน และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้ามันจะส่งผลเสียในอนาคต เวียดนามก็ควรไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ปล่อยให้กุนขแมร์กับมวยไทยชกกันไป ฉันจะรอดูว่าใครจะชนะ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ทำไมไม่ตั้งชื่อมวยไทยเขมรให้มันจบๆไปเลยล่ะ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า กีฬาซีเกม เจ้าภาพก็ต้องชนะมากกว่าชาติอื่นๆอีกตามเคย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ แสดงความคิดเห็นว่า ทิ้งรายการซีเกมนี้ไป ไม่ต้องเข้าร่วม เวียดนามจะเสียเปรียบให้กับเจ้าภาพแน่นอน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ถ้าเวียดนามได้เป็นเจ้าภาพซีเกม ก็ตัดกีฬาชนิดนี้ออกไป และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งนะครับ คอมเมนต์ว่า ประเด็นนี้เปรียบเสมือน ฉันเจอคนที่ฉันเกลียด ทะเลาะกับคนที่ฉันเกลียดมากกว่า ไม่ว่ามันจะจบลงอย่างไร ฉันก็มีความสุข นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของชาวลาวกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์ของคนแรกครับ คอมเมนต์ว่า มวยลาว มวยกัมพูชา มวยไทย ในภูมิภาคนี้มีมาอย่างยาวนาน แต่ที่แตกต่างคือประเทศไทยได้ส่งเสริม และผลักดันมวยไทยสู่สากล สู่ระดับโลก เพื่อเป็นกีฬาการแข่งขัน ให้เป็นที่รู้จักของผู้คน จัดตั้งสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ สำหรับมวยอาชีพ พวกเขาต้องการใช้ชื่อของพวกเขา คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ชกที่ประเทศไทยคือมวยไทย ชกที่กัมพูชาคือกุนขแมร์ ชกที่ลาวคือมวยลาว คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า การดำรงชีพของนักมวยชาวลาวส่วนใหญ่คือการต่อสู้ในต่างประเทศ ส่วนใหญ่คือประเทศไทยและกัมพูชา เพราะชกในลาวค่าตัวน้อย ถ้าไม่ส่งแข่งที่ประเทศไทยหรือกัมพูชา คงต้องกลับมาชกที่ลาว ได้ หนึ่งถึงสอง แสนกีบ พอที่จะซื้อแป้งให้เพื่อนร่วมอาชีพได้หรือยัง และคอมเมนต์ของชาวลาวคนต่อมาครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ชกมันทุกมวยไปเลย ไม่ว่ามาจากไหนก็จัดโลด คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ แข่งขันที่ลาวก็เรียกว่ามวยลาว คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ กุนขแมร์เท่ากับหมูขแมร์ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ไม่ว่าจะเลือกฝ่ายไหน ฉันก็ไม่ชอบอยู่ดี คอมเมนต์ชาวลาวคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ลาวส่งไปเลย ยังไงก็แพ้เขมร ส่งไปเลยกรรมการเขมรทั้งนั้น และคอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า กีฬาแบบนี้ไม่ใช่ของชาติใด มวยแบบนี้เป็นของกลุ่มชาติพันธุ์แถบนี้ เช่นลาวและพม่า พวกเขาก็มีชื่อของแต่ละประเทศ และไม่ควรอ้างว่าเป็นของประเทศตนเอง และคนไทยห้ามใช้ชื่อมวยไทย ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์ชาวไทยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าจะมีการแบนเกิดขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า และคอมเมนต์ของชาวลาวคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ท่านประธานสมาคมควรคิดให้ดีๆก่อนที่จะส่งไป และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม และชาวลาวเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ